ใครว่าเคยข้างกูอีกวะเนี่ย
อ้าวดาม เฮ้ยเฮียฮงดอซ้ำยิงกูก่อนเลย
โอ้โห
แม่
ทุกคนก็ได้วะ
เออเลย
ตีมัน150 แล้ว
ดีผู้เล่น Valorant ทุกท่านล่ะ
สัตว์เอ้ย
อะไรแอบกูแอบ
เฮ้ย เฮ้ยปืนไปไหนหมดวะ
ไอ้เชี่ยไม่โดน
เนี่ย
ยิงอย่างวืดเลยน้อง ยิงอย่างว่าวฉายามึงอ่ะ
นี่ไงเติร์ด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 
ยิงยังเมา
ยังไม่ได้เก็บเลย
เดี๋ยวนี้จุกเลย จุกไหล
เฮ้ยใครลิงอะไร ลิงอะไร
สวัสดี
เฮีย
อ่ะ
ครับ
ปืนไม่ได้สักกระบอก
สวัสดีผู้เล่นวอลทุกท่าน
เอ้ยเติร์ดอย่ามา เฮ้ยเฮียฮง
Hello motherfucker
อื
Hello motherfucker
ม เดี๋ยวนี้
โอ้ยยิงไม่โดน
เอาดิ เลย คอมโบความใจดีใจทันซิวนะ
ไปยิงไม่โดนยิงไม่โดน
อุ้ย
เฮียฮงเฮียฮง เฮียฮงเฮียฮงเฮียฮง